วันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ก็จะเริ่มต้น กรณีที่จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ และก็การแต่งตั้งสมาชิกสภาขับเคลื่อน การปฏิรูป เมื่อวานนี้ผมได้อธิบายความ ให้กับพี่น้องทั้งหลายได้รับฟังและก็ สื่อมวลชน จำนวนมากก็ได้นำไป ลงกรณีที่ ผมได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า การที่ จะมีการ แต่งตั้ง สภาขับเคลื่อนการปฏิรูป โดยเปิดพื้นที่ให้กับพรรคการเมือง และกลุ่มการเมืองต่างๆได้เข้าไปนั่ง วาระห้าปี ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีคน จำนวนหนึ่ง ที่อยู่ในซีกของนักการเมืองเดิมหรือนักเลือกตั้งเดิม หรือที่จะอยู่ในกลุ่ม การเคลื่อนไหวทางการเมือง เริ่มแสดงความอยาก และผมได้ฟังเหตุผลเนี่ยนะครับของการไปเข้าร่วมผมก็ยังตกใจ ยกตัวอย่างพรรคประชาธิปัตย์ นายจุติไกรฤกษ์เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีจะเชิญตัวแทนพรรคการเมือง เข้าร่วมเป็นสภาขับเคลื่อนการปฏิรูป ว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ หัวหน้าพรรคได้บอกแล้วว่ายินดีให้ความร่วมมือ ซึ่งขณะนี้หลายคนที่สนใจและแสดงความจำนง จะไปทำหน้าที่ แต่เมื่อทราบว่า หากเข้าไปเป็นสปท.แล้วจะลงรับสมัครรับเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ได้ ทำให้ถอนตัว ดังนั้นผู้ที่จะเข้าไปสปท.ต้องเป็นคนที่ไม่คิดลงรับสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้ว โดยหลังจากการรัฐประหาร มีอดีตสสของพรรคหลายคนที่มีความอาวุโสแสดงความจำนง ไม่ลงเลือกตั้งประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด คนเนื่องจากมีปัญหาสุขภาพ แต่นายบัญญัติบรรทัดฐาน กรรมการที่ปรึกษาพรรคอยู่หนึ่งในนั้น อยู่เป็นหนึ่งในนั้นดังนั้นคนที่เข้าไปอยู่ในสปท.อาจจะเป็นคนเหล่านี้ก็ได้ แต่เบื้องต้นไม่ทราบจริงๆทั้งนี้อยาก ให้นายกรัฐมนตรีทำงานโดยไม่คำนึงว่ากระทบรถแมพที่วางไว้หรือว่าหรือไม่เพราะขณะนี้รัฐบาลที่เลือกตั้ง ทำไม่ได้ตนอยากให้นายกรัฐมนตรีทำให้หมดส่วนเรื่องปรองดองหากนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาได้ นี่ก็ว่าให้เต็มๆ คือสรุปความกันว่า ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ จะเอาคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ และ แสดงความจำนงไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ผมไม่ทราบว่ามีการตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกันแล้วหรือยัง สงสารประเทศไทยบ้างเถอะครับ เพราะการที่ประกาศไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งบอกว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ อาวุโสแล้ว ผมเคารพในความอาวุโสในความอายุมาก แต่ผมไม่เห็นด้วยเลยว่าการที่จะส่งคนที่ ไม่สามารถลงรับสมัครรับเลือกตั้งได้อีกแล้ว เพราะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ต้องไปทำหน้าที่ในสภา ก็ในสภายังทำไม่ไหวเลย แล้วให้ไปอยู่ในสภาขับเคลื่อน ห้าปี เงินเดือนนะครับผมก็เชื่อว่าไม่ได้ต่างกันหรอกครับ ก็ทำหน้าที่ใน ในตำแหน่งหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ไหว แต่จะไปทำหน้าที่ในสภาขับเคลื่อน แล้วมันจะเคลื่อนไหวอะครับ ผมไม่อยากให้ความคิดเห็นว่า มนุษย์นี่นะครับมันต้องมีตำแหน่งไปจนวันตาย หรือว่าเป็นโบนัส ถ้าเป็นสมบัตินี่นะครับของใครเป็นการส่วนตัวก็ว่ากันไปเถอะครับแต่ว่านี่คือเงินภาษีอากรของประชาชน ท่านนายกรัฐมนตรีจะฟังแล้วจะมีความรู้สึกอย่างไรผมไม่ทราบนะ แต่ท่านจะเอาคนที่ปลดระวางแล้ว ไม่ลงเลือกตั้งแล้วด้วยเหตุผลด้านสุขภาพไม่ได้เป็นเหตุผลเรื่องประชาธิปไตย ถ้าไม่ลงบอกว่า เป็นเพราะรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยผมไม่ว่าเลย แต่ถ้าคนเชื่ออย่างนั้นก็ไม่คิดเข้าอย่างนี้เช่นเดียวกัน แต่นี่เพราะว่า มีปัญหาเรื่องสุขภาพ พรรคต้องเตรียมคนหามารับสมัครรับเลือกตั้งแทน หรือจะเตรียมลูกเตรียมเมียเอาไว้ลงแทนอะไรก็แล้วแต่แล้วก็แล้วแต่ใครครับ พรรคประชาธิปัตย์ แหม คิดได้เหรอ ผมไม่ทราบนะครับว่าจะตัดสินใจตกลงปลงใจอะไรกันหรือเปล่า เพราะเนี่ยนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพทำหน้าที่สสไม่ได้ อันเป็นเหตุ ของการไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งแต่จะไปรับเงินเดือนในตำแหน่งสภาขับเคลื่อนได้ ไม่สงสารประเทศไทยบ้างหรือครับ แต่เอาละครับก็เป็นดุลพินิจของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะว่ากันไปครับ และผมวาดหวังว่าพรรคการเมืองอื่น คงไม่คิดบนมิติอย่างนี้ แต่มันได้สะท้อนให้เห็นอะไรครับ ว่าเอาคนที่ไม่ต้องอีนังขังขอบอะไรในชีวิตแล้ว แต่นี่เนี่ยนะครับภารกิจเนี่ยนะครับของคอสอชคือต้องการสภาขับเคลื่อน แต่ว่ากำลังจะส่งคนที่ไม่เคลื่อนแล้ว แล้วมันจะขับเคลื่อนได้นะครับ ผมไม่อยากให้ความคิดอันนี้เนี่ยนะครับเขายิ่งดูถูกนักการเมืองอยู่ ดูถูกนักเลือกตั้งอยู่ เนี่ยครับหลักคิดคิดแบบนี้ได้ยังไงครับ แต่เอาเถอะครับ ก็ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพ ส่วนกรณีเนี่ยนะครับของนปช พวกผมเองนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีอำนาจราชศักดิ์อะไรล่ะครับ เป็นองค์กรเล็กๆมีประชาชน ก็จำนวนที่ แต่ละฝ่ายรับทราบนะ ของคำว่าเต็มทั้งแผ่นดินอย่างไร แต่ถ้าเราไม่มีหลัก นั่นก็คือว่าอะไรครับ การที่ฝ่ายผู้มีอำนาจ ใช้วิธีการจิ้มเฉพาะตัว ยังไม่เข้าใจอีกหรือว่าเขาใช้วิธีการแบ่งแยกและปกครอง เพราะ เขารู้ว่าติดต่อทางผมไม่ได้ ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่ท่านเรียก ดังนั้นก็ใช้วิธีอ้อมไปและต้องการภาพว่ามีคนเสื้อแดงเข้ามาแล้ว มีนปชเข้ามาแล้ว ผมก็ประกาศชัดว่าใครเข้าร่วม ไม่ใช่นปช และนี่นะครับ การจะพ้นจากการเป็นคนเสื้อแดงผมเชื่อว่าประชาชนเขาตัดสินใจได้ โดยฉับพลันทันด่วนอยู่แล้ว และผมประกาศชัดนะครับ ไม่น่าไหว้หลังหลอกด้วย ใครก็ตาม ที่เข้าไป โดยอ้างความเป็นคนเสื้อแดงหรือนปชก็ตาม องค์กรนปชภายใต้ที่ผมเป็นประธานนี้ จะไม่ร่วมสังฆกรรม นานาสังวาส ต่างคนต่างอยู่ นะครับ พูดได้ง่ายว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกัน และเนี่ยนะครับ ผมจะอธิบายข้ามไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วย ไม่ว่าเนี่ยนะครับจะมีตัวแทนคนผู้นี้ที่จะเข้าไปในสภาขับเคลื่อน ญาติพี่น้องลูกเมีย พรรคเพื่อไทยต้องยืนยันว่าจะไม่มีวันส่งเขาลงในสนามการเลือกตั้งโดยเด็ดขาด ถ้าพรรคเพื่อไทยส่ง ผม ในฐานะประธานนปชก็ขอแยกทางเดินกัน ชัดเจน ไม่อ้อมค้อมไม่สลับซับซ้อน เพราะอะไรครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมพยายามอธิบาย ว่าแม่น้ำห้าสายเนี่ยครับตั้งแต่ต้นว่าไม่ควรแต่งตั้ง พรรคการเมืองกลุ่มการเมือง หรือผู้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง เข้าไปนั่ง อยู่ในแม่น้ำห้าสายนปชเนี่ยนะครับประกาศชัดไม่เข้าร่วม แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งเข้าไปร่วมและผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับ กรรมาธิการยกร่าง ก็เอาเนี่ยนะครับ บรรดาชัดดาวทั้งหลายเข้าไปพรึบ ตั้งแต่หัวแถว สภาปฏิรูปสวสี่สิบพรึบ สมาชิกสภานิติบัญญัติพรึบ ลำดับถัดไปจากรัฐมนตรีกรรมการผู้ช่วยก็เห็นกันมากมาย และผลลัพธ์เป็นยังไงครับ คนตั้งยังปวดหัวเลยครับที่สัมภาษณ์ นายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ความคิดเนี่ยครับแตกกันคนละทิศละทาง เสียหายมากมายจำไม่ได้ มาคราวนี้เอาอีกแล้วครับ และพรรคประชาธิปัตย์ก็ช่าง ว่า จะคัดคนที่ ไม่ลงเลือกตั้งแล้วเพราะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เอาคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพไปนั่งสภาขับเคลื่อน เจ้าพระคุณทูลหัว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็ประกาศชัดว่าเราไม่เป็นปัญหาอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดครับ จะใช้สิทธิในการแสดงความคิดเห็น บนบรรยากาศที่สร้างสรรค์มิใช่ทำลายล้าง หลายเรื่องเนี่ยนะครับถ้าพูดแล้วกระทบต่อความมั่นคงและความเป็นชาติ ให้เกิดความเสียหาย ผมหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด แต่ว่าจุดยืน ซึ่งผมพยายามจะพูดหลายครั้งว่าไม่ใช่หมายถึงส้นตีนนั่น คืออุดมคติอุดมการณ์นั้น เขายิ่งดูถูกอยู่แล้วนี่ไงครับสันดานนักการเมืองเห็นไหม สันดานนักเลือกตั้งอะไรก็จะเอา อะไรก็อยากจะได้ ไม่ได้คิดเรื่องบ้านเมืองว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรตัวเองเข้าไปจะช่วยอะไรได้บ้าง เพราะตัวเองเนี่ยนะครับประกาศไม่ลงเลือกตั้งแล้วเพราะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ไม่ไหวแล้ว แต่จะไปทำงานขับเคลื่อน เอาคนไม่ไหวแล้วไปทำงานขับเคลื่อนเนี่ยมันจะได้ยังไง เช่นเดียวกันครับ ผมไม่รู้ว่าเขาไปทาบทามใครบ้างนะครับ เพราะจิ้มตรงจิ้มตรง เงินเดือนแสนกว่า นู่นฟรีนี่ฟรี แต่ไม่ได้คิดจะเอาคน ที่ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องและมีไฟ ในการรับใช้ชาติบ้านเมือง เอาคน พูดง่ายๆว่าไฟมอดแล้ว หมดไฟแล้วไปปฏิรูป มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ไปปฏิรูปแต่ไปปฏิสังขรณ์แล้วนั่นนะครับ ผมเคารพผู้อาวุโสเนี่ยนะครับอย่างไรเนี่ยวัฒนธรรมไทยมีแต่ว่าที่ท่านตัดสินใจไม่ลงเลือกตั้งเนี่ยถูกต้องแล้วเพราะสุขภาพไม่ไหว แต่ไม่ไหวในสนามประชาชน แต่ไปไหว จะไปรับเงินเดือนต่อ